สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูต้นสะเดา ไม้โตไวเนื้อดีที่หลายคนมองข้ามนะครับ ซึ่งต้นสะเดาต้นนี้ก็อายุประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็อยู่ที่นาของญาติผมเองนะครับ นี่ครับ เป็นต้นสะเดาที่ต้นใหญ่ต้นสูงต้นตรงดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ พามาดูใกล้ๆเลยนะครับ ต้นสะเดาก็ถือว่าเป็นไม้ที่ โตไวมากนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปลูกที่มันอยู่ห่างๆ มันก็จะต้นใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราปลูกชิดกันมันก็จะต้นสูงครับ แต่ไม่ค่อยอ้วน แต่ถ้าปลูกแบบอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้มันก็จะต้นใหญ่นะครับ ซึ่งต้นสะเดาต้นนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอามาแปรรูปเอามาเลื่อยเป็นไม้ เอามาใช้ในการก่อสร้างได้เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม้สำหรับการทำเครื่องต่างๆนะครับ หรือทำเฟอร์นิเจอร์นะครับทำเป็นไม้ที่เนื้อแข็งปานกลางนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นไม้ที่ปลวกไม่กินมอดไม่กินนะครับ เห็นไหมครับนี่คือลักษณะของต้นสะเดานะครับ อายุประมาณ ยี่สิบ ปีครับให้ดู มุมสูงนะครับต้นใหญ่ต้นสูงดีมากเลยนะครับ ซึ่งต้นสะเดานะครับก็ถือว่าเป็นไม้ที่ เอามาทำการก่อสร้างที่ไม่โดนฝนโดนแดดนะจะทนมากเลยนะครับ คือเอามาทำเอามาใช้ในการทำเครื่องต่างๆนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะ ผุง่ายครับ ถ้าเกิดเอาฝังดินนะครับ ถ้าเกิดเราฝังดินเนี่ยมันจะผุง่าย แต่ถ้าเกิดว่า เอามาใช้ในการก่อสร้างที่ไม่โดนแดดโดนฝนเนี่ยมันจะมีความทนมากเลยนะครับ ต้นสะเดาก็เป็นต้นไม้อีกชนิดนึงนะครับ ที่อยากแนะนำให้ทุกคนปลูกไว้นะครับ เพราะว่ามันโตไวแล้วก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้กับทุกเกือบทุกส่วนของต้นเลยนะครับที่ลำต้นก็สามารถเอามาแปรรูปเอามาทำเป็น ไม้แผ่นต่างๆ มาใช้ในการก่อสร้าง ส่วนกิ่งก้านก็เอามาเผาถ่านทำฟืนนะครับ ส่วน ดอกกับยอดสะเดาก็เอามาทำเป็น อาหารได้ด้วยนะครับ ดังนั้นสะเดาก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะครับ ก็เลยอยากจะพาทุกคนมาชมนะครับ เผื่อ หลายคนอาจจะมองว่าต้นสะเดามันเป็นไม้ที่ ต้นเล็กๆนะครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราเอาไว้สัก ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ต้นจะใหญ่มากเลยนะครับ เอามาแปรรูปได้ ไม้จำนวนมากเลยนะครับ ก็เลยพาทุกคนมาชมนะครับ วันนี้ก็ได้มาที่ทุ่งนานะครับ เห็นต้นมันสวยดีก็เลยเอามาฝากทุกคนนะครับ เผื่อหลายคนจะได้ ดูนะครับว่าต้นสะเดาความจริงแล้วมันก็เป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเอาไว้นานๆสัก ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ก็เลยพามาดูเพื่อเป็น แรงบันดาลใจนะครับ ให้กับคนที่รักต้นไม้นะครับ การปลูกต้นสะเดาก็ถือว่าเป็นไม้อีกชนิดนึงที่น่าสนใจน่าปลูก เป็นไม้เนื้อดีไม้โตไว แต่หลายคนอาจจะไม่ค่อยคิดถึงมันนะครับ อาจจะมองแค่ว่ามันเป็นไม้ที่ ไม่ค่อยมีคุณไม่ค่อยมีราคานะครับแต่ความจริงแล้วถ้าเราเอามาแปรรูปเอามาใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างต่างๆก็ถือว่า ได้ผลดีนะครับก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีความทนพอสมควรนะครับถ้าไม่โดนแดดโดนฝนแล้วก็ถ้าไม่เอาไปฝังดินนะครับ ก็เลยพาทุกคนมาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ